ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายจีนแปลไทย สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ สิริตัวจริงอ่านเอง <laughs> หยอกหยอกสำหรับคลิปนี้ลองทดสอบอ่านครั้งแรกผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ ขอร้องช่วยสมัครสมาชิกช่องช่วยหนูทีนะ ยี่สิบบาทนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ ว่าละก็มาเริ่มกันเลยตอนที่สองสี่หก อย่างไรเสียนี่ก็คือยาเซียนระดับหกต้นหนึ่ง มาดแม้นว่าอยู่ในมหาโลกาพันสาม มันก็เป็นสมบัติที่หาได้ยากมากๆ การที่ผู้คนได้หวงดาราระดับร่างไม่รู้จักมันนั้นจึงเป็นเรื่องที่ปกติมาก แต่ทว่าฤทธิ์ยาที่แผ่กระจายออกมาจากรากแก่ต้นนี้ เป็นสิ่งที่ปลอมแปลงไม่ได้ อย่างหนึ่งสุดก็เป็นสมบัติที่อยู่สูงกว่ายาเซียนระดับเจ้ายุทธจักรแล้ว ยอดฝีมือวิถียุทธหรือนักยาเซียนก็ต่างรู้สึกสนใจมากเช่นกัน ราคาขั้นต่ำของรากแก่ยาเซียนต้นนี้คือแก้วเทวชั้นยอดหนึ่งล้านชิ้น ทุกครั้งที่ประมูลต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสน เริ่มประมูลได้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนนึกไม่ถึง คือราคาขั้นต่ำของรากแก่ยาเซียนต้นหนึ่ง ที่ไม่ทราบความเป็นมานี้จะสูงเช่นนี้ นี่จึงทำให้คนจำนวนไม่น้อยที่อยากลองประมูลต่างล้มเลิกแผนการในใจ เนื่องจากราคาขั้นต่ำนี้ แทบจะสามารถเทียบทัดพันล้ำเจ้ามหาเทพชิ้นหนึ่งแล้ว จากผู้คนทั้งหมดที่อยู่ในงาน เกรงว่าคงมีเพียงซิวหลัวเท่านั้นที่รู้สึกว่าราคานี้ไม่สูง ในทางตรงกันข้ามกลับรู้สึกราคานี้ต่ำ ยิ่งกว่านั้นคือต่ำมากถึงมากที่สุดเลยนะ หากนำไปประมูลในมหาโลกาพันสาม มูลค่าของรากเทวะอรวนไม่สามารถใช้แก้วเทวมาวัดได้ด้วยซ้ำเลย ต้องใช้สิ่งหนึ่งแลกสิ่งหนึ่งอย่างแน่นอน มีผู้แข็งแกร่งแดนจักรพรรดิเทพไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ยอมสิ้นเนื้อประดาตัวเพื่อแลกกับมัน แน่นอนอยู่แล้วว่าสำหรับจอมยุทธ์ทั่วไปแล้ว แก้วเทวะชั้นยอดหนึ่งล้านชิ้นเป็นราคาที่สูงมาก ทว่าสำหรับเหล่ากองกำลังใหญ่ที่สืบสานสั่งสมมายาวนานอย่างไม่รู้จบนั้น มันก็ไม่ถือว่าแพงมากนัก ก็มีคนยินดีถลุงเงินเพื่อซื้อยาเซียนระดับไม่ต่ำกว่ามหาจักรพรรดิต้นหนึ่งอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านสามแสน หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง การแข่งขันประมูลก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งผู้ที่เสนอราคาล้วนเป็นบรรพอาจารย์ที่มาจากกองกำลังใหญ่ทั้งหลาย ไม่นานนักราคาก็พุ่งขึ้นไปถึงแก้วเทวะชั้นยอดสองล้านชิ้นภายใต้สถานการณ์ทั่วไป การที่ยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิหนึ่งต้นสามารถขายได้ในราคานี้นั้นก็ถือว่าไม่เลวแล้ว อย่างไรเสีย ยาจีนระดับมหาจักรพรรดิก็ไม่ใช่ยาเม็ดเซียนระดับมหาจักรพรรดิ สำหรับเหล่าบรรพอาจารย์แห่งห้วงดาราระดับล่างที่ผลการฝึกตนสูงสุดไม่ถึงระดับเจ้ามหาเทพนั้น จากผลการฝึกตนของพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะได้ใช้เม็ดยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิได้เลยด้วยซ้ำ มาดแม้นว่ายาเซียนระดับมหาจักรพรรดิก็ใช่ว่าจะสามารถเอามาใช้งานได้เสมอไป หลังจากซื้อกลับไปแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่จะเอากลับไปจัดแสดงเฉยๆ แต่ไม่ว่าอย่างไรชื่อเสียงของยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิก็วางอยู่ตรงนั้น ต่อให้เอากลับจัดแสดงเฉยๆ ก็มีบรรพอาจารย์ยินดีทำเช่นนั้นอยู่ เอามาเสริมภาพลักษณ์หน้าตาก็ดีเช่นกัน รากแก่ต้นนั้นเจ้าสำนักน้อยอย่างข้าจะรับไว้เอง ข้าเสนอแก้วเทวะชั้นยอดสามล้านชิ้น ในขณะที่งานประมูลนิ่งเงียบ ไม่มีคนประมูลอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงเหี้ยมโหดและดุดันดังออกมาจากห้องที่นั่งพิเศษทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อีกครั้ง มันอีกแล้วลือ ซิวหลัวคิ้วขมวดลง บางทีคนอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้สึกพิเศษอะไร ทว่าเขากลับสามารถฟังออกอยู่ว่าภายในน้ำเสียงของหนุ่มเจ้าสำนักน้อยนั้น มีความตื่นเต้น ดีใจปนอยู่เล็กน้อย นี่จึงทำให้ซิวหลัวรู้สึกสงสัยอย่างอดไม่ได้ว่าเจ้าหมอนั่นรู้จักรากเทวอรวน เมื่อหนุ่มเจ้าสำนักน้อยเอ่ยพูดเอ่ยปากพูด เหล่าบรรพอาจารย์ที่เข้าร่วมการประมูลในตอนแรกก็นิ่งเงียบลงไปในทันทีอีกครั้ง ซิวหลัวใช้นิ้วเคาะที่เท้าแขนสองที ก่อนหน้านี้ขณะที่ประมูล หอกัลปะสวรรค์สังหารมารภาพเหตุการณ์ก็เป็นเช่นนี้นี่แหละ อดีตครั้นเมื่อเขาอยู่ในโลกดาราอมพรเทวะและโลกดาราขุนหลง ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีกองกำลังใดที่สามารถทำให้กองกำลังทั้งหลายต่างหวาดกลัวเช่นนี้ ตกลงความเป็นมาของหนุ่มเจ้าสำนักน้อยนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ แม้ภายในใจจะรู้สึกสงสัยเล็กน้อย แต่ไม่ว่าความเป็นมาของฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างไร ซิวหลัวก็ไม่มีทางปล่อยมือจากรากเทวอรวน ถึงแม้สภาพอาการบาดเจ็บของเขายังไม่ฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิม เขาก็ไม่เกรงกลัวผู้ใดในห้วงดาราระดับล่าง ห้าล้าน ซิวหลัวไม่มีความลังเลใจใดๆ เสนอราคาที่สูงกว่าโดยตรง อีกทั้งเพิ่มขึ้นสองล้านในทีเดียวด้วย ทรัพยากรอย่างแก้วเทวะชั้นยอดไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเขา หากสามารถใช้ของเหล่านี้มาแลกกับรากเทวรวน เช่นนั้นก็เป็นเรื่องที่คุ้มอย่างยิ่งจริงๆ มึงอีกแล้วหรือ หนุ่มเจ้าสำนักน้อยที่อยู่ในห้องที่นั่งพิเศษโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ น้ำเสียงก็สั่นคลอนเล็กน้อยด้วย หากไม่ใช่เพราะเสียงที่อยู่ในตัวหยั่งรู้ให้เขาอย่าไปมีปัญหากับเจ้าหมอนั่น เขาคงพุ่งตัวออกไปอบรมสั่งสอนฝ่ายตรงข้ามตั้งนานแล้ว คนดังกล่าวไม่ธรรมดา เจ้าอย่าได้มีปัญหากับมันง่ายๆ รากแก่ยาเซียนต้นนี้ล้ำค่ามากๆ แจ้งให้ผู้อาวุโสในเกาะเทียนเหอมาจัดการเรื่องนี้ มีเสียงที่แก่ชราดังขึ้นมาในตัวหยั่งรู้ของหนุ่มเจ้าสำนักน้อยอีกครั้ง สิ่งที่ทำให้ผู้คนคาดไม่ถึงคือเจ้าหนุ่มสำนักน้อยนั่งนิ่งเงียบไปอีกครั้ง ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับซิวหลัวติดต่อกันสองครั้ง แต่ทุกคนในงานล้วนสัมผัสได้ว่าเจ้าสำนักน้อยนั้นกำลังระงับไฟโกรธที่ล้นฟ้าอยู่ภายในใจ บัดนี้ยังไม่ได้อาละวาดโดยสิ้นเชิง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จบลงแล้ว คอยงานประมูลจบลง ต้องมีการแสดงสนุกๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ลูกค้าท่านนี้เสนอห้าล้านแล้ว ยังมีผู้ใดเสนอราคาที่สูงกว่านี้อีกหรือไม่ นี่คือรากแก่ยาเซียนระดับมหาจักรพรรดิต้นหนึ่งเชียวนะ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแน่นอน ใบหน้าของซงเฉินที่ยืนอยู่บนเวทีอำนวยการเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม พยายามปลุกปั่นบรรยากาศในงาน แต่สิ่งที่ตอบกลับมาเป็นเพียงความเงียบสงบ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเจ้าสำนักน้อยที่อยู่ในห้องนั่งพิเศษนั้นหรือซิวหลัวไม่มีผู้ใดยินดีรุกรานพวกเขาเลย หากเสนอราคาที่สูงกว่าในเวลานี้ มันไม่เพียงจะเป็นการรุกรานซิวหลัว ก็จะเป็นการรุกรานหนุ่มเจ้าสำนักน้อยนั้นด้วย ทุกอย่างดำเนินการไปตามนี้ รากเทวะอรวนถูกซิวหลัวซื้อไปในราคาแก้วเทวะชั้นยอดห้าล้านชิ้น นี้เป็นความแปลกใจที่อยู่เหนือความแปลกใจจริงๆ แม้แต่ขณะที่ฝ่ายประมูลส่งกล่องหยกผนึกหินที่ใส่รากเทวะอรวนมาสภาพจิตใจของซิวหลัวก็ยังฮึกโหมเล็กน้อยอยู่ดี เขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะได้รับหนึ่งในยาหลักที่ใช้กลั่นโอสถเคล็ดเซียนตรีภพมาได้ง่ายดายเช่นนี้ งานประมูลยังคงดำเนินการต่อไป เดิมทีซิวหลัวคิดว่าหลังจากมีของล้ำค่าอย่างปรปักษ์สวรรค์สังหารมารและโอสถเคล็ดเซียนตรีภพปรากฏแล้ว งานประมูลในครั้งนี้ก็น่าจะถึงช่วงท้ายแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาคิดไม่ถึงคืองานประมูลในครั้งนี้ถึงขั้นดำเนินการติดต่อกันสองวันเต็มๆ ในช่วงเวลาสองวันนี้สมบัติต่างๆที่ปรากฏมีมากจนน่าทึ่ง ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงสองวัน แค่ผลกำไรที่ได้จากการประมูลครั้งนี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้เมืองมังกรครามยักษ์กลายเป็นกองกำลังที่มั่นคงที่สุดในบรรดาโลกาดาราที่อยู่บริเวณรอบๆ แน่นอนแล้วว่าสิ่งที่สามารถทำให้ซิวหลัวรู้สึกสนใจในช่วงท้ายๆนั่นยิ่งอยู่ยิ่งน้อยลง ในส่วนของเม็ดยาเซียนระดับจ้าวยุทธจักรที่ถูกนำมาประมูลก่อนรั้งท้ายนั้น ซิวหลัวยิ่งไม่ชายตาลงไปมองเลย คนอื่นไม่ทราบมูลค่าที่แท้จริงสิ่งที่เขาต้องตา ส่วนสิ่งที่เขาไม่ต้องตานั้นกลับถูกผู้คนยกย่องเป็นสิ่งล้ำค่า จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตลกมากๆ งานประมูลครั้งหนึ่งทำให้เสี่ยวเจียงหมิงได้เปิดหูเปิดตามาก บนใบหน้าที่แดงระเรื่อดูตื่นเต้นดีใจเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด หลังจากงานประมูลสิ้นสุดแล้ว ซิวหลัวก็จูงมือเซียนเจียงหมิงแล้วเดินออกไป มีคนจำนวนไม่น้อยต่างรวมตัวกันอยู่นอกงานประมูล คนเหล่านี้ไม่ได้มาหาเรื่องซิวหลัวแต่อย่างใด ทว่าล้วนยืนอยู่ในตำแหน่งที่ห่างออกไปไม่ไกลด้วยลักษณะท่าทีเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลง มีเงาดำสามร่างลอยอยู่กลางนภา เพียงแวบเดียวซิวหลัวก็มองเห็นชายหนุ่มที่เรียกแทนตัวเองว่าเจ้าสำนักน้อยนั้นแล้ว ส่วนข้างกายเขามีใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยปรากฏสองคน ต่างมีผลการฝึกตนระดับจ้าวมหาเทพ ซิวหลัวไม่นำผลการฝึกตนระดับจ้าวมหาเทพมาใส่ใจ แต่สิ่งที่ทำให้ซิวหลัวรู้สึกแปลกใจคือในห้วงดาราระดับล่าง ถูกพันธนาการโดยกฎจักรวาลฟ้าดิน เหตุใดจึงมีจ้าวมหาเทพปรากฏได้ เมื่อพูดตามหลักการทั่วไป อย่างมากสุดมีเพียงกึ่งเจ้ามหาเทพเท่านั้นถึงจะปรากฏในห้วงดาราระดับล่างได้ ปีนั้นก็ครั้นเมื่อหอยอดอัมพรส่งเจ้ามหาเทพคนหนึ่งลงมา ก็อาศัยฮูเทวาภิเษกมหาจักรพรรดิยุทธกลั่นถึงจะส่งตัวเจ้ามหาเทพลงมาได้ ผู้อาวุโสทั้งสอง เจ้าหมอนี่เป็นผู้ใช้อำนาจแกร่งแย่งรากแก่ยาเซียนต้นนั้นไปจากมือข้านี่แหละขอรับ หนุ่มเจ้าสำนักน้อยเห็นซิวหลัวปรากฏตัวจึงรีบใช้นิ้วชี้ไปทางเขาแล้วตะโกนเสียงดัง กลุ่มคนที่ยืนห่างออกไปไม่ไกลต่างก็พากันถอยหลังอย่างอดไม่ได้ ทำให้นอกงานประมูลเกิดเป็นพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ เจ้ามหาเทพสองคนและหนุ่มเจ้าสำนักน้อยยืนลอยอยู่กลางอากาศ ซิวหลัวจูงมือเสี่ยวเจียงหมิงยืนอยู่ด้านล่างด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ไม่ว่ามึงจะเป็นผู้ใดก็ตาม มึงไม่สมควรมารุกรานเกาะเทียนเหอของเรา กูเป็นผู้อาวุโสของเกาะเทียนเหอ ทิ้งแหวนเก็บของมึงไว้ จากนั้นก็ทำลายผลการฝึกตนทั้งหมดของมึงทิ้ง แล้วกูจะไว้ชีวิตมึงหนหนึ่ง ผู้อาวุโสผมเทาขาวพูดอย่างเยือกเย็นมีพลังออร่าของผู้แกร่งเจ้ามหาเทพขั้นสามแผ่กระจายออกมา เกาะเทียนเหอคือสถานที่แบบใดซิวหลัวไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ทว่าเขาก็ถือว่าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดกองกำลังใหญ่ทั้งหลายจากโลกาดาราต่างๆถึงแกร่งกลัวเทียนเหอลึกซึ้งเช่นนี้ เนื่องจากเจ้ามหาเทพของเกาะเทียนเหอถึงขั้นสามารถเดินเตร่อยู่ในห้วงดาราระดับล่างได้ตามอำเภอใจ และเป็นเหตุนี้เองเกาะเทียนเหอถึงไม่ได้นำจอมยุทธจากโลกาดาราทั้งหลายมาไว้ในสายตา ดังนั้นวันทั่วไปพวกเขาถึงได้ก่อเรื่องอย่างอุอาจจองหองพองขนจนติดเป็นนิสัย สาเหตุที่ไม่ได้ลงมือในงานประมูลนั้น เกรงว่าก็น่าจะมองเห็นอะไรบางอย่างเช่นกัน รู้ว่าตัวเองรุกรานไม่ง่าย ทว่าบัดนี้ผู้อาวุโสระดับเจ้ามหาเทพมาถึงแล้ว ฝ่ายตรงข้ามจึงจองหองขึ้นมาในทันทีหวังจะทำลายผลการฝึกตนของเขาโดยตรง และแย่งแหวนเก็บของของเขาไป น่าสนใจดีแฮะ เกาะเทียนเหอสินะ ถึงขั้นสามารถทำให้แดนเจ้ามหาเทพมองข้ามการพันธนาการของจักรวาลฟ้าดิน เดินเตร่อยู่ในห้วงดาราระดับล่างได้ ซิวหลัวไม่สนใจทั้งสามที่อยู่ตรงหน้าแต่อย่างใด แต่เป็นการนำสายตาหันไปตำแหน่งที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลพลางพูด เทพธิดาเหมียวหลุน ไม่ทราบว่าสามารถเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกาะเทียนเหอให้ข้าฟังหน่อยได้หรือไม่ เหล่าเฒ่าประหลาดระดับกึ่งเจ้ามหาเทพแห่งโลกดาราอัมพรเทวะเจ้าเล่ห์มาก ซิวหลัวไม่มีความคิดที่จะคบค้าสมาคมกับพวกเขา ดังนั้นจึงสอบถามชีเหมียวหลุนโดยตรง เห็นได้ชัดเจนเลยว่าชีเหมียวหลุนชะงักงันเล็กน้อย ส่วนสีหน้าของเหล่าผู้อาวุโสแห่งสำนักไท่ฉือที่อยู่ข้างๆก็ดูย่ำแย่เล็กน้อยเช่นกัน เนื่องจากหากชีเหมียวหลุนตอบคำถามของซิวหลัวเช่นนั้นก็เท่ากับเป็นการรุกรานเกาะเทียนเหอ ปัจจุบันเกาะเทียนเหอเฟื่องฟูถึงสุดขีดเสมือนดวงตะวันอยู่กลางฟ้า กองกำลังจากโลกาดาราทั้งหลายล้วนต้องดำเนินเรื่องต่างๆ โดยการมองหน้าเกาะเทียนเหอ หากไม่ทันได้ระวังก็จะนำพาหนะแห่งการล้มล้างมาให้แก่สำนักตระกูลตน ชีเหมียวหลุนก็ต้องเข้าใจผลลัพธ์นี้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด นางรู้สึกว่าซิวหลัวไม่ได้เกรงกลัวเกาะเทียนเหอ ในทางตรงกันข้าม การที่เกาะเทียนเหอรุกรานซิวหลัวนั้น กลับเป็นสิ่งที่ทำให้หายนะใหญ่กำลังจะมาเยือนเกาะเทียนเหออย่างแท้จริง แต่ชีเหมียวหลุนก็ไม่กล้าดำเนินการตามสัญชาตญาณตนเช่นกัน ดังนั้นนางจึงไม่ได้ตอบกลับคำถามของซิวหลัวโดยตรง แต่เป็นการใช้ตัวสำนึกส่งเสียงบอกว่า ท่านชายหลัว เกาะเทียนเหอเป็นกองกำลังที่เพิ่งอุบัติเหตุมาในห้วงดาราระดับล่างเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ มีโลกาดาราสิบกว่าใบที่ถูกควบคุมโดยเกาะเทียนเหอ กองกำลังใหญ่ที่ถูกเกาะเทียนเหอล้มล้างก็มีเยอะมากเช่นกัน เมื่อได้ยินคำตอบดังกล่าว ซิวหลัวก็ทราบแล้วว่าเกาะเทียนเหอต้องมีความลับแน่นอน การที่กองกำลังนี้ปรากฏกะทันหันนั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน อีกทั้งสามารถมองข้ามข้อจำกัดของกฎจักรวาลฟ้าดิน อุบายเช่นนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปสามารถทำได้เช่นกัน ซิวหลัวเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ได้รอให้ฝ่ายตรงข้ามลงมือด้วยซ้ำ เขาก็เป็นฝ่ายลงมือก่อนแล้ว ผนึกรวมพลังฝ่ามือขนาดใหญ่ออกมาโดยตรง แล้วขย้ำไปทางเจ้ามหาเทพขั้นสามที่พูดในเมื่อครู่นี้ ไอ้คนนี้ไม่รู้จักความเป็นความตาย เมื่อผู้อาวุโสแห่งเกาะเทียนเหอนั้นเห็นว่าซิวหลัวถึงขั้นลงมือโจมตีมาทางตนเองก่อน จึงมีจิตสังหารที่รวดเร็วและดุดันอย่างยิ่งระเบิดออกมาจากร่างเขากะทันหัน เขายกมือขึ้นโบกมาทีหนึ่ง ก่อนจะยื่นมือขนาดใหญ่ออกไปเช่นกัน กดอัดไปทางซิวหลัว พลังโจมตีของผู้แข็งแกร่งระดับเจ้ามหาเทพ ทำให้จอมยุทธ์จำนวนมากที่มุงดูอยู่รอบๆสัมผัสได้ถึงพลังออร่าที่น่าเกรงขาม แม้แต่บรรพอาจารย์ระดับกึ่งเจ้ามหาเทพก็ถอยหลังกลับอย่างควบคุมไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากมาดแม้นว่าเป็นพวกเขา ทันทีที่ถูกควันหลงจากผู้แกร่งเจ้ามหาเทพกระทบกระเทือน เขาละก็ต้องแบกรับไม่ไหวแน่นอน ในส่วนของซิวหลัวนั้น ถึงแม้บรรพอาจารย์ในตระกูลสำนักใหญ่ทั้งหลายแห่งโลกดาราอัมพรเทวา จะรู้อยู่ว่าคนดังกล่าวเก่งกาจมากๆ ทว่าเมื่อปีนั้นอย่างมากสุดเขาก็แค่สามารถต่อกรกับกึ่งเจ้ามหาเทพเท่านั้นแหละ นี่เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่ปีเอง และเขาก็ไม่มีทางมีกำลังรบที่เทียบทัดเจ้ามหาเทพแน่นอน มิหนำซ้ำที่นี่คือห้วงดาราระดับล่าง มีเพียงเจ้ามหาเทพแห่งเกาะเทียนเหอเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนไหวลงมือได้ตามอำเภอใจ ซึ่งผู้อื่นจะกระทำเช่นนี้ไม่ได้หรอกนะ ตูม หลังฝ่ามือทั้งสองพุ่งชนกันกลางอากาศ จิตสังหารที่บ้าระห่ำม้วนซัดออกไป เงาร่างของซิวหลัวไม่มีการเคลื่อนไหวเลยแม้แต่ ส่วนสีหน้าของผู้อาวุโสแห่งเกาะเทียนเหอนั้นกลับเปลี่ยนไปอย่างมาก เนื่องจากพลังฝ่ามือของเขาถึงขั้นถูกโจมตีจนแตกสลายภายในเสี้ยววินาที ส่วนมือใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามกลับไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อยยังคงขย้ำมาทางเขาโดยที่อานุภาพไม่ลดน้อยลงเลย นี่เป็นไปอย่างไร ผู้อาวุโสเกาะเทียนเหอนั้นตกตะลึงมากจนถอดสีหน้าเขาอย่างจะหลบหลีก แต่พลันออร่าที่แข็งแกร่งกลับผนึกร่างเขาให้นิ่งอยู่กับที่ ราวกับมีอาณาจักรไร้รูปแผ่คลุมเขาอยู่ ปริภูมิบริเวณรอบๆล้วนถูกผนึก เขาอุทานคำว่าแย่แล้วในใจ การที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถปลดปล่อยอุบายเช่นนี้ออกมาได้นั้น อย่างน้อยก็เป็นผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพช่วงปลายแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาคิดไม่ตกคือ ในโลกเหล่านี้นอกจากเกาะเทียนเหอของเขาแล้วยังมีเจ้ามหาเทพคนอื่นที่สามารถมองข้ามข้อจำกัดกฎของจักรวาลฟ้าดินได้อย่างนั้นหรือ มือใหญ่ของซิวหลัวประชิดใกล้เข้าไปตรงหน้า ภายใต้การคุมขังและพันธนาการจากกฎปริภูมิผู้อาวุโสเกาะเทียนเหอ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มหายใจลำบากขึ้น ภายใต้การแผ่คลุมจากพลังฝ่ามือใหญ่ ร่างกายเขาก็เหมือนมดตะนอยจ้อยตัวหนึ่ง แล้วถูกขยำในวินาทีต่อไป อ้าก ทุกคนล้วนได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาที่ดังมาจากปากผู้อาวุโสเกาะเทียนเหอนั้น มือใหญ่ของซิวหลัวแค่ออกแรงบีบเพียงเล็กน้อย เสียงกระดูกแตกร้าวก็สะท้านออกมา ในส่วนของพลังเทวะที่คุ้มกันร่างเขานั้นไม่มีประโยชน์ใดๆเลยด้วยซ้ำ แค่เจ้ามหาเทพขั้นปฏิภูมิกระจอกกระจอกก็บังอาจลงมือต่อกู ไอ้คนไม่รู้จักความเป็นความตาย ซิวหลัวยืนนิ่งอยู่กับที่โดยไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว แค่พลังฝ่ามือใหญ่ที่ผนึกรวมออกมาก็สามารถกดอัดเจ้ามหาเทพคนหนึ่งได้อย่างง่ายดายแล้ว ฟึบ นิ้วมือทั้งห้าของพลังฝ่ามือใหญ่ขยำทีหนึ่ง หมอกเลือดกลุ่มหนึ่งจึงระเบิดกลางอากาศ ผู้อาวุโสเกาะเทียนเหอไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้ขอร้องอ้อนวอน ก็ถูกซิวหลัวบีบจนตายไปก่อนแล้ว ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้สีหน้าของผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งของเกาะเทียนเหอ รวมไปถึงหนุ่มเจ้าสำนักน้อยดูหวาดกลัวขึ้นมาในพริบตา วินาทีนี้ พวกเขาจะยังไม่เข้าใจอีกได้อย่างไร ฝ่ายตรงข้ามคือผู้แข็งแกร่งที่อยู่เหนือการคาดหมาย ดูเหมือนเกาะเทียนเหอจะเจอปัญหาใหญ่แล้ว เหวยหนิงรีบหนี ผู้อาวุโสอีกคนในเกาะเทียนเหอตะโกนเสียงดังคำหนึ่ง จากนั้นเงาร่างก็กระพริบขวางอยู่กลางระหว่างซิวหลัวและหนุ่มเจ้าสำนักน้อย เหวยหนิงก็คือเจ้าสำนักน้อยแห่งเกาะเทียนเหอ ผู้อาวุโสเกาะเทียนเหอคนนี้ซื่อสัตย์มาก เห็นว่าผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งถูกสังหารแล้วก็ยังไม่หนี แต่เป็นการคุ้มกันให้เหวยหนิงหนีไปก่อน ผลการฝึกตนของเหวยหนิงเป็นเพียง เป็นเพียงกุฎเทพช่วงปลาย เขาเข้าใจดีมากๆว่าแม้แต่ผู้อาวุโสเจ้ามหาเทพยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ ขืนเขาอยู่ต่อก็มีแต่ต้องตายสถานเดียว ดังนั้นจึงไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง กลายร่างเป็นแสงกลโดยตรง แล้วบินไปยังห้วงดาราที่อยู่ไกลออกไป ในเมื่อมาแล้วเหตุใดจึงต้องจากไปด้วย ซิวหลัวทำเสียงหึอย่างเฮือกเย็นทีหนึ่ง เหวยหนิงเรียกผู้อาวุโสเจ้ามหาเทพมาสองคนเห็นอยู่ทนโท่แล้วจักเอาเขาให้ตาย สำหรับคนประเภทนี้นั้นซิวหลัวไม่มีความคิดที่จะปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสได้หลบหนีไปหรอกนะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับมือใหม่ หนูผิดพลาดอ่านติดขัดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สัญญาว่าคลิปหน้าจะมาทำให้ดีกว่านี้ ขอร้องให้ทุกคนช่วยหนูสมัครสมาชิกด้วยนะคะ ยี่สิบบาท จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ